อุ้ย ซัน
พี่
ตกใจหมดเลยอะ
เปิ้ลคุณเล่นอะไรของคุณฮะคุณเห็นร้านอาหารพ่อผมเนี่ยเป็นสวนสนุกหรือไงนู่นพ่อแม่ผมรออยู่ไปได้แล้ว
ค่ะ
มา เร็วๆเล่นเป็นหนังอินเดียไปได้
เห็นว่าทีมงานbangrakเขาจะมาทานอาหารที่นี่7-8 ที่อ่ะ
พ่อครับแม่ครับ ผมมาแล้วครับ
เราสองคนก็ได้เจอกันแล้วนะคะคุณชาลี
อะไรกันเนี่ยคุณ หนูเปิ้ลนี่สวยขนาดที่คุณตะลึงทำขวดหลุดมือเลยเหรอ
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะคุณพ่อ ที่สวยจนทำให้คุณพ่อต้องตกใจอะค่ะ
ไม่
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคุณเนี่ยพาหนูเปิ้ลไปนั่งก่อนนะแล้วซันน่ะไปช่วยแม่ในครัวเดี๋ยวให้แม่บ้านน่ะมาเก็บกวาดแล้วกันลูก
ได้ครับพ่อฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเปิ้ล
ค่ะ
คุณมาที่นี่ทำไม เฮ้ย
ก็ ไหนคุณบอกว่าจะเลิกกับอีแก่นั่นน่ะ
จะเลิกไปได้ง่ายๆได้ไงเล่า เขาเป็นเจ้าของร้านเขาถือเงิน คุณเข้าใจผมบ้างดิ
ฉันเบื่อจะฟังคำแก้ตัวของคุณเต็มทนแล้วนะ นี่คุณคิดเหรอ ว่าที่ฉันมาที่เนี่ยจะมาขอร้องให้คุณเลิกกับอีแก่
คุณอย่าบอกนะว่าคุณจะมาหลอกแต่งงานกับลูกชายผม
ก็ฉลาดดีนี่ ฉันจะทำให้ครอบครัวของคุณพังพินาศ เหมือนที่คุณเคยทำกับชีวิตน้องสาวฉัน
เนี่ย คุณบอกมาเลย คุณต้องการเงินเท่าไหร่ ฮะ แล้วก็ออกไปจากชีวิตลูกชายผมเดี๋ยวนี้
พอดีฉันก็เป็นคนใช้เงินเก่งด้วยสิคะ เท่าไหร่ดีนะ สัก10 ล้านน่าจะพอไหมคะ
จะบ้าไปแล้วเหรอ10 ล้าน ผมจะเอาเงินมาที่ไหนให้คุณ
ก็แล้วแต่คุณแล้วกัน
คุณจำเอาไว้เลยนะ คุณไม่มีทางได้แต่งงานกับลูกชายผมแน่นอน
คุณอย่าคิดนะว่าฉันจะลืมในสิ่งที่คุณเคยทำกับน้องสาวฉัน
คุณจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้
น้ำมะนาวเย็นๆจ้า คุยอะไรกันอยู่จ๊ะ
ก็ ก็คุยเรื่องเมนูอาหารของร้านนะจ๊ะ
ค่ะหนูว่า ร้านเราน่าจะมีเมนูอาหารพวกอาหารฝรั่งเข้ามาแจมด้วยนะคะไม่ได้มีแต่อาหารไทยอะค่ะ
เอ๊ะหนูเปิ้ลเคยมาที่นี่เหรอคะ
อ๋อ ไม่เคยค่ะ
จะเคยได้ไงล่ะคุณ เปิ้ลก็เพิ่งมาจากเมืองนอก
คุยกันไปก่อนอย่างนั้นเดี๋ยวแม่ไปดูซันในครัวก่อนนะลูก
ค่ะ
คุณบอกมานะ คุณต้องการอะไร ถึงจะเลิกยุ่งกับครอบครัวผมสักที
ขอฉันคิดดูก่อนนะคะ
เปิ้ล คือ ผมรอไม่ไหวแล้วอะ เรา แต่งงานกันนะ
ตัน หยุดนะลูก ลูกทำงี้ไม่ได้นะ
ฮะ
พ่อ ห้ามลูกทำไมเนี่ยฮะ
คุณเปิ้ล ผมขอคุยกับคุณหน่อย มานี่เลย
แม่ครับ นี่มันเรื่องอะไรกันนะครับ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
โอ๊ย นี่ คุณรู้ไหมคะ ว่าฉันตื่นเต้นมากเลยล่ะค่ะ วันนี้มันวันอะไรยังไม่รู้อะสนุกสนุก
นี่ ผมจะยอมจ่ายเงินให้คุณ10 ล้าน ขอให้คุณหยุดพฤติกรรมแบบนี้
มันคิดไปคิดมานี่10 ล้านไม่น่าจะพอแล้วล่ะค่ะเพราะว่า มันอยากจะได้ซุปเปอร์คาร์อีก1 คันถ้าอย่างนั้นเนี่ย ขอเปลี่ยนยอดเป็นสัก20-30 ล้านแล้วกันค่ะ
คุณจะบ้าเหรอ ผมจะหาเงินที่ไหนมาให้คุณ20-30 ล้าน
เอ้านั่นมันก็เรื่องของคุณนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย มันก็คงต้องเป็นลูกสะใภ้คุณล่ะค่ะ แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ต่อให้คุณชดใช้ด้วยชีวิตของคุณเนี่ย มันก็ไม่พอหรอกค่ะ
พ่อครับ คุยเรื่องอะไรกันนะครับ
ที่รักคะ สรุปแล้วอะ เปิ้ลตกลงแต่งนะคะ
จริงเหรอครับ ผมดีใจมากเลยนะครับ
ค่ะ
แม่ดีใจด้วยนะแม่มีความสุขจังเลยอ่ะเมื่อเห็นลูกสองคนมีความสุขยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเรานะหนูเปิ้ล
ขอบคุณค่ะแม่
หนูเปิ้ลนี่เป็นผู้หญิงที่ดีนะ เพราะคงไม่มีผู้หญิงคนไหนอ่ะยอมลำบากไปกับครอบครัวของเราหรอกตอนเนี้ยครอบครัวของเราอ่ะกำลังจะล้มละลาย แต่แม่ก็ดีใจนะ ที่หนูเปิ้ลน่ะเขารักซันจริงๆ
คือ คุณ อะไรล้มละลาย คุณเอาอะไรมาพูดอะคุณเล่นหรือเปล่า
พูดเล่นทำไม ฉันไม่อยากปิดบังแล้วเนี่ยแหละมันคือความจริง
ในที่สุดครอบครัวของคุณก็ล่มละลาย มันก็สะสมแล้วล่ะค่ะ
ดีก่อนนะเปิ้ล คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะ นี่มันเรื่องอะไรกันอะ
ก็เพราะว่าหนูเปิ้ลน่ะ เขาเป็นพี่สาวเมียน้อยพ่อแกยังไง
ฮะ เมียน้อย
ไม่จริงนะ ไม่จริง
ฉันรู้เรื่องจริงหมดแล้ว คุณคิดเหรอว่าฉันน่ะไม่เช็คกล้องวงจรปิดคุณพาผู้หญิงคนนั้นไปที่ออฟฟิศอ่ะ
แต่คุณผม วันนั้นผมเรื่องขาดความยับยั้งชั่งใจผมไม่ได้ตั้งใจว่าผมจะจริงใจกับเด็กคนนั้นเลย
ยังไงอ่ะคุณก็ต้องชดใช้สิ่งที่คุณทำลงไป ฉันจะให้ทนายของฉันติดต่อคุณไปเรื่องหย่าของเรา
ลี ถึงขนาดหย่าเลยเหรอ คุณยกโทษไปผมนะ ยกโทษผมนะลีผมรักคุณผมรักคุณคุณได้ยินไหม
คุณชาลี คุณทำมันพังไปหมดทุกอย่างเลยนะ พังแม้แต่เรื่องงาน พังทั้งครอบครัว คุณเตรียมตัวไปรับเรื่องหย่าดีกว่า ไป
ลี
ไป ออกไป ออกไปสิ
ถ้างั้น หมดธุระของฉันแล้วอ่ะฉันขอตัวนะคะ
ยังไงอ่ะแม่ก็ขอโทษเรื่องน้องสาวของคุณด้วยนะ
ค่ะ ฉันก็ต้องขอโทษคุณด้วยนะคะซัน
แม่ครับ แล้วเรื่องที่เราจะล้มละลายเนี่ย เรื่องจริงหรือเปล่าครับ
แม่ก็กุขึ้นมาอย่างนั้นล่ะพ่อแกดูสิทำตัวน่าสงสัยมากเลย
อ๋อ ครับ
แม่ว่าซันน่ะรีบตามหนูเปิ้ลไปดีกว่าหนูเปิ้ลน่ะเป็นคนดีนะอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือเลยลูก
ครับ เปิ้ลเปิ้ลดีก่อนสิเปิ้ล ผมรู้นะว่า พ่อของผมเนี่ย เขาทำไม่ดีกับน้องสาวคุณไว้อะ แต่ผมอยากบอกตามตรงนะ ว่าผมคือผม ผมไม่ใช่พ่อของผม ขอโอกาสให้ผมเนี่ย ได้ดูแลคุณเถอะนะเปิ้ล แต่งงานกับผมนะ
ค่ะ
ผมสัญญานะว่า ผมจะดูแลคุณตลอดไปอ่ะ ผมจะไม่ทำให้คุณเสียใจ เหมือนที่พ่อของผมเนี่ย เคยทำกับน้องสาวคุณ ผมรักคุณมากนะ
ค่ะ
ถ้ามีคนมาเก็บเมื่อไหร่แกรีบออกไปเลยนะ
ฉันไม่กล้าทำอ่ะฉันกลัว
เฮ้ยไม่กล้าทำได้ยังไงเรื่องง่ายๆแค่นี้เอง อ้าวนั่นเห็นไหมมีคนมาแล้วแกรีบออกไปสิออกไปเร็ว
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่อยากทำ
โอ้ยนี่ โต ถ้าแกไม่ทำเมื่อไหร่แกจะเป็นงานสักทีเนี่ย มันเก็บไปแล้วนะเห็นไหมน่ะ โอ้ย เอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันจะพาแกไปดูเมืองชีพว่าเขาทำกันยังไง มานี่ ไม่ได้เรื่องจริงๆเลย มานี่เลย
อะไรนะพี่
นี่ แกเห็นนั่นไหม ดูรุ่นพี่เขาทำกัน ดูคอยดูนะ <laughs> รับรองแบบเนี้ยสำเร็จทุกรายมันไม่มีใครไม่โลภหรอกดูจับตาดูดีๆเลยนะ
มันจะดีเหรอพี่แม่ฉันบอกว่าอย่าไปเอาของของคนอื่นอะ
อ้าวนี่โต แม่เองเสียไปตั้งแต่3 ปีที่แล้วแล้วนะ ตอนนี้เองก็อยู่กับพี่ เวลาพี่จะพูดอะไรเองก็ฟังพี่พี่สั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำดูเอาไว้นู่น เห็นไหมรุ่นพี่เขาทำกันเนี่ยเขาทำกันอย่างนี้
ของน้องปะเนี่ย
เปล่าหรอกแต่ว่าเราเจอพร้อมกันน่ะฉันว่าเราเอามาแบ่งกันไหม
เฮ้ย พี่ว่าเราไปแจ้งความดีกว่านะมันไม่ใช่ทองพี่ด้วยอ่ะ
แต่ว่ามันเส้นใหญ่นะพี่ถ้าเกิดว่า เราเอาไปขายเนี่ยน่าจะได้เยอะนะดูเนี่ยน่าจะ2-3 บาทเลยอะ
เฮ้ยน้องแต่พี่ว่าเจ้าของเขาอาจจะตามหาอยู่ก็ได้นะพี่ว่า เราเอาไปให้ตำรวจดีกว่าแล้วให้เขาไปประกาศหานะ
พี่ก็ลองคิดดูนะเนี่ยถ้าเอาไปขายก็น่าจะได้เกือบแสนเลยเยอะนะพี่เอามาแบ่งกันไหม
แต่พี่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาอาจจะตามหาอยู่ก็ได้นะเอาไปคืนเขาเถอะ
งั้นเอางี้พี่พี่เอาเงินมาให้ฉัน5,000แล้วก็พี่ก็เอาทองไปเลยโอเคไหม
แต่
หืม ข่าวสมัยนี้นี่ มีแต่ข่าวขโมยขโจรเยอะไปหมดเลยอ่ะ หนูก็ต้องระวังด้วยนะลูกสังคมสมัยนี้มันแย่จริงๆเลยอ่ะ
เออวันเนี้ยฮะผมเห็น พี่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำเงินตกด้วยอะฮะ
อ้าวแล้วหนูไปเก็บเงินของเขาหรือเปล่าลูก
เก็บสิครับ
อ้าว
แต่เก็บแล้วก็วิ่งเอาไปคืนให้เขาครับ
อืม ดีแล้วล่ะครับหนูทำถูกต้องแล้วนะฟังไว้นะเมื่อหนูโตขึ้นไปอ่ะหนูต้องเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์อย่าไปคดโกงอย่าไปเอาของของคนอื่นที่มันไม่ใช่ของของเรานะลูก แล้วพระเจ้าจะอวยพรเรา เมื่อโตขึ้นไปแล้วอ่ะหนูต้องเป็นคนดีอย่าเบียดเบียนใครนะครับเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับ
อืม
แต่พี่ว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ย พี่ว่ามันไม่ดีหรอกนะ พี่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาอาจจะเดือดร้อนก็ได้นะพี่ว่าเอาไปคืนเขาเหอะนะ
แต่เราเอามาแบ่งกันดีกว่านะพี่
ไม่ดีกว่า ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยมันเหมือนขโมยอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวพี่เรียกเอาไปแจ้งความก่อนแล้วกันเราจะไปด้วยกันไหมเนี่ยงั้น พี่ไปก่อนนะ รถพี่จอดตรงนู้นพอดี
พี่ดูหนูเอา 3,000 ก็ได้พี่ 2,000 ก็ได้พี่
น้องจะไปปะเนี่ยอะไปสอนอกัน
ไปก็โง่ดิ
ฮะ อะไรวะเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้อะ
ไหนว่ามืออาชีพไงพี่
มันแหม ใครมันจะไปคิดว่าไอ้บื้อคนนี้ มันจะไม่โลภไม่สนใจเงิน มันมีคนแบบนี้อยู่ในโลกด้วยเหรอ
พี่อย่าเรียกเขาว่าบื้อได้ปะ เขาอะเป็นคนซื่อสัตย์พี่เคยได้ยินไหมซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน ถ้าพี่ยังจะทำงานทุจริตนี้ต่อไปนะ สักวันพี่ก็คงโดนจับเหมือนกันนั่นแหละ ฉันว่า เราไปหางานสุจริตทำดีกว่าเนอะมันน่าภูมิใจกว่าเยอะเลย ยังไงก็ฉันไปก่อนนะ
อะไรวะ โดนเทศซะยาวเลย จะว่าไป ทำไมเราไม่ไปหางานสุจริตทำบ้างวะ โต๊ะรอพี่ด้วยดิ โต๊ะ